สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ final อี พี แล้วเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะเป็นไงใจหายแน่นอนทุกคนใจหายเนาะเพราะมันอยู่กันมาได้นาน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใจหาย
เอาคุณแม่กันเลย
ก็วันนี้เป็นเป็นวัน Final อี พี สำหรับ PIT BABE The Series ซีซั่นสองนะคะ จากที่เราได้ ได้สนุกกันมาในซีซั่นหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ยังรู้สึกติดใจอยากอยู่ด้วยกันต่อ เราก็เลยยื้อมา แต่งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะคะ <laughs> ในที่สุดแล้ววันนี้ก็ก็มาถึงก็เป็นวันสุดท้ายของ PIT BABE The Series กันแล้ว ก็ถามว่าใจหายไหมใจหายไหมคะ
หายไปนานละ
ใจหาย
<laughs> ก็ใจหายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่า เราอยู่กับตัวละครทุกตัวใน Pit Babe มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ตั้งแต่เริ่มต้น อย่างพวกพี่ก็จะอยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่วันแรกของการที่แบบไปอ่านเจอ Pit Babe แล้วก็ชอบ แล้วก็ไป เอ่อขอซื้อมาทำแล้วก็มาคัดตัวเด็กๆมาจนอยู่กันมาสองปีกว่าวันนี้ก็ ก็ผูกพันแล้วก็ก็มีความรู้สึกว่าแบบ เออ วันนี้มันจบแล้ว แต่ก็ ก็ไม่เศร้ามากค่ะ เพราะว่าก็ยังต้องรบราฆ่าฟันกับพวกมันไปอีกใน <laughs> ในโปรเจกต์อื่นๆกันต่อไป ตอนนี้ก็ยังรบราฆ่าฟันกันอยู่กับกับโปรเจกต์ต่อๆไปกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าโอกาสในการที่เราจะได้เห็นแบบ สิบสาม คน เอ่อเต็มๆแบบนี้บนเวทีก็ก็คงเหลือไม่เยอะแล้ว วันนี้ก็คง วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของของในประเทศไทยด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวก็ถ้าจะเหลือก็คงเป็นเรื่องการเดินทางไปงานแฟนมีตในประเทศต่างๆ ที่จะมีโอกาสได้รวมตัวกันแบบนี้อีก แต่ตอนนี้ก็ เราก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานอื่นๆตามหน้าที่ของตัวเองกันแล้วค่ะ
พี่เอสนะครับ กับก็เราร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเราแสดงด้วย
อือฮึ
เนี่ยกับน้อง
พี่ว่ามัน คือช่วงเวลาที่ผ่านมา เราคิดว่าพวกเราทุกๆคนทำเต็มที่แล้วล่ะครับ แล้วก็เรามีความสุขกับโปรเจกต์นี้เต็มที่แล้ว คือซีซั่นสองถือว่ามันเหนือความคาดหมายแล้ว มันเหมือนโบนัสสำหรับ พวกเราทุกๆคนด้วย ไม่เฉพาะแค่คนดูอะครับสำหรับแบบน้องๆทุกคนพี่เชื่อว่า ทุกคนผูกพันแล้วก็คิดถึงความเป็น Pit Babe พอตอนที่เราประกาศว่าเราจะทำซีซั่นสองขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ เออแค่ได้ทำก็ก็น่าจะคุ้มแล้ว พี่เชื่อว่าน้องๆทุกๆคนอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่ มาส่งตัวละครกันเนาะแล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งในฐานะ Pit Babe Family อะไรเงี้ยครับ
ๆเพราะในโซเชียลก็มีแอบแซวอยู่ว่าเอ๊ะจะมี สามอีกไหม
<laughs> อันนี้ตอบได้เลยเพราะน่าจะไม่แล้วล่ะค่ะ
หยุดก่อน
ตอบได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
อ่ะ
แล้วน้องๆนะคะรู้สึกไงบ้างพอเดินทางมาถึง สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
เอาเปิดจากไหนก่อนคะ
นี่น้องน้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก สวัสดีครับ
อันนี้เล็กไป
จะร้องไห้
อันนี้เล็กไป
นี่
เรานี่นะ
อย่าสิ นี่ คนนี้
ฮะเอ้
อ๋อ
น้องเล็กอ่ะ
อ๋อ
น้องเล็ก
สวัสดีครับ
เป็นไง
ก็ อยู่กันมายาวนานมาก กับสองซีซั่นนะครับ ก็ ทุกตัวละครก็มี ความสัมพันธ์รวมถึง นักแสดงทุกคนแล้วกันที่เรา อยู่รวมกันมาแบบ ยาวนานแล้วก็ ไม่อยากให้มันจบ แต่ก็ แต่ก็ซีซั่นสุดท้ายแล้ว
จบแล้ว
วันนี้
ไม่เราเรียกว่าเราแยกย้ายกันไปเติบโต แล้วเราจะกลับมารวมกันอย่างยิ่งใหญ่
เฮ้ย
อืม
เอาแล้วนะแม่
ไม่ไม่ไม่
ต้องฟุตลอง
หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันจะ
ในใน ในวันที่ไอ้ภูกลับมาเป็น ซี อี โอ
เออ
กลับมารวมกันตัวใหญ่กว่าเดิม
ผมงอก
อ่ะพี่เวฟ
ก็ก็เอ่อ เอาตรงใจหายครับเพราะว่ายังจำวันที่เรามายืนตรงนี้ได้ วัน อี พี อี พี แรกซีซั่นแรกอ่ะ ก็เหมือนเป็น จุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่โลกของเขานะครับ ก็ เอ่อผมพยายามไม่พูดเยอะ <laughs> ผมไปไวมาก ก็พวกเราถือว่าเติบโตกันมา เป็นกลุ่มก้อนที่แข็งแรงมากแล้วก็ผ่านอะไรกันมา เยอะมาก พอดีกว่าไป คนต่อไปดีกว่าพี่สายเลย เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ makeup อีกที่มันไหลเลย
ก็
ใจหาย
ใจใจหาย ก็ใจหายแหละครับ ใจหายแล้วก็ทุกคนน่าจะความรู้สึกเดียวกันที่ที่รู้สึกว่าวันนี้มันมาถึงวันนี้ที่วันสุดท้ายแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ มันก็คงเป็นความรู้สึกที่เวลาเรามองย้อนกลับไป มันก็จะเป็นเป็นผลงานที่พวกเราคงคิดถึงอยู่ตลอด เพราะว่ามันมีมีความผูกพันเป็นตัวละครที่พวกเราอยู่กับมันนานที่สุด น่าจะแบบว่า
สามปี
เออสามปีอะไรเงี้ยครับ ก็ก็รู้สึก ใจหายแล้วก็คงคิดถึงบรรยากาศในกองที่ทำงานร่วมกันครับ
ครับผมผมก็จำได้แต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับตั้งแต่ cast บท Pit Babe กันมา แล้วผมได้ไปดูคลิปที่แบบแฟนคลับเขาตัดต่อว่าแบบแต่ละคนการเดินทางเป็นยังไงบ้างผมก็แบบ ก็คงต้องพูดใจหายอีกรอบ เพราะว่าเราเราอยู่กับตัวละครนี้มาแบบเกือบสองสามปีทำให้ผมว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละครนี้ แต่ผมก็หวังว่ามันไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนครับของแก๊ง Pit Babe ครับ
ก่อนก่อนที่จะไปที่คนอื่นสำหรับสองคนนี้อยากรู้ว่าตัวละครให้อะไรกับเราบ้าง มันทำให้เราเติบโตไปแค่ไหนหรือประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ปัญหาทำให้เราเติบโต
สำหรับผมอะผมตัวละครมันเปลี่ยนชีวิตผม ไปเลยครับ ตัวละครเจฟมันเหมือนทำให้ผมเติบโตขึ้นในในฐานะการทำงานก็ตามหรือในฐานะการใช้ชีวิตครับ ผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้กับตัวละครเยอะมากครับ
ก็เช่นกันครับบางบางมุมมองบาง บางอย่างที่ตัวละครแบบ ตัดสินใจหรือว่าคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบเออถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนั้นไหมเราจะแบบตัดสินใจเหมือนที่ที่ตัวละครเขาเขาเลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าบางอย่างบาง บางซีนก็ให้ ข้อคิดให้อะไรกับเราเยอะเหมือนกันเปลี่ยนความคิดในบางมุมของเรา
ของผมก็เอาจริง ชาลีกับผมเหมือนแบบ คล้ายๆกันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่เข้ามามันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้ามั่งเหมือนแบบที่ชาลีเนี่ยเขาเข้าไปหาพี่เบ๊บไปแบบไปยืมรถซึ่งจนตอนนี้ก็ มาจนความจำเสื่อมอีกรอบแล้วก็คือมันเนื้อเรื่องมันมายาวไกลมากโดยวันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องราวยาวกันขนาดนี้ก็ ระหว่างทางผมว่าระหว่างทางมันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ ทั้งของชาลีและของของผมที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผ่านอะไรมากับ เอ่อแก๊ง X Hunter แล้วก็ Red Racing นะครับนี่แล้วก็ K ต้าด้วยอีกหนึ่ง ใช่ไหม
เคต้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ K อ๋อ E T อ๋อ K K ไม่ใช่
ไม่หน่อย
ไอโยเซลคุณคิม นั่นแหละครับ
หลุดไปไกลเลยหนู
เราก็เลยมาเป็นแก๊งที่เอ่อ มี คนมากมาย แล้วก็ดีใจที่วันนี้เราก็ได้มา ร่วมอยู่ด้วยกันในวันส่งลาครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับสู่นิยายกันทั้งหมดครับ
ของผมก็ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตชีวิตเบบค่อนข้างคล้ายกับชีวิตผมก็มีผ่านเรื่องราวมาเยอะ แล้วก็เอ่อเขาก็เหมือนสู้อะไรมาด้วย แล้วก็ พอมาถึง Pit Babe ที่ผมได้รับโอกาสก็เหมือนเป็น อี พี สิบสาม ของซีซั่นสองนะครับ วันนี้จะจบด้วย happy ending แล้วก็เหมือนชีวิตผมที่ได้เกิดใหม่ ทำไมมัน เดี๋ยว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  voice มาได้ไหม
อ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะพี่ปิงนัทอ่ะปิงนัทอ่ะ
โอ้โห
ครับ อะไรเนาะ ก็รู้สึกว่าได้ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาอย่างดีแล้วครับ ก็หลังจากนี้ก็คือ อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดไปว่าครั้งหนึ่งเคยได้รับบทคุณพีทได้เล่นพีได้เล่นซีรีส์ Pit Babe The Series ครั้งแรกในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงขอบคุณครับ
ก็ใจหายเหมือนทุกๆคนแหละครับ แต่ว่าอีกหนึ่งความรู้สึกหนึ่งก็คือจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะแบบเราไม่รู้ว่าแบบ อี พี สุดท้ายที่พวกเราแบบตั้งใจจะแบบถ่ายทอดออกไปอะคนดูจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นเหมือนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมก็คือเป็น
นะคะ
ครับผมไม่อยากให้น้องพูด
เอาอยากให้นัทปิง
ตัวละคร
อ๋อตัวละครอะไร จริงๆก็เป็น คือสำหรับนัทอะก็จะเป็น เหมือนตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองอะก็จะเป็นอีกคนละตัวละครกันเนาะสำหรับ เอ่อคริสเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ในแง่มุมของแบบ
ความ ตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะด้วยตอนที่เรา work แล้วแบบตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่ามีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาแบบ ไม่สนใจอะไรแล้วก็ตั้งใจเพื่อให้ถึง ทำทุกอย่างเพื่อให้ถึงเป้าหมายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ก็ได้ตรงนี้มาปรับใช้ด้วยถึงแม้จะมีเรื่องแบบความรักอะไรเข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวนี้ก็อยากจะให้รอติดตามครับว่าความรักแบบว่า sex partner จะจบลงอย่างไร
ใช
ดีหรื่อร้ายหรือไปต่อ
ความรักจะทำให้เราหวั่นไหวหรือเปล่าหรือเรายังจะยัง แน่วแน่อยู่เหมือนเดิม
ครับ สำหรับผมคุณพีทก็ ก็อยู่ด้วยกันมาสองปีสามปีเหมือนกับทุกๆคนก็อยากจะขอบคุณเขาที่ทำให้ผมได้แบบพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นในฐานะนักแสดงแล้วก็ในชีวิตจริงผมก็ได้เรียนรู้การเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
โอเค
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอครับก็เหมือนทุกๆคนแหละครับใจหายแล้วก็ เราร่วมเดินทางกันมาสองถึงสามปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายจริงๆหรอที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่นิยายแล้วก็รู้สึกว่า มันคงมีหลายมวลความรู้สึกที่มัน มันอาจจะ โอ
อืม้
ยยัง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 มันอาจจะแบบ
ใจเย็นเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ
ใจเย็น มันแบบ มันอาจจะคงคิดถึง เอ่อทุกคนในกองอะไรเงี้ยรวมถึงทีมงานที่ร่วมกันเดินทางมา สู่ อี พี สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอแล้วกันอย่างที่เราได้ตั้งใจทำงานไปอยากให้ทุกคนได้เฝ้ารอกับกับผลงานที่ทุกคนทีมงานแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆแล้วก็ความตั้งใจนี้มัน มันจะออกสู่สายตาทุกคนอย่างภาคภูมิใจแน่นอน
ครับผมสำหรับผมก็รู้สึก เอาจริงรู้สึกเศร้านะที่วันนี้ต้องมาส่งตัวละครแบบกลับสู่นิยายจริงๆแล้วก็ไม่มีต่อแล้ว ก็เลย เอาจริงก็ดีใจที่ตัวตัวละครเนี่ยได้ไปเติบโตในแบบของเขาในโลกของ Pit Babe ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ อยากดีใจกับเขาด้วยแหละว่าแบบ เออถ้าไม่มีพวก ตัวละครทุกตัววันนี้ใน Pit Babe เงี้ยก็คงไม่มี Pit Babe มาจนมันถึงวันนี้ครับ
ใช่ครับ
เขาให้อะไรกับเรา
ให้อะไรเหรอคิมก็เป็นตัวละครที่เอาจริงไปอยู่ทั้งทีม Red Racing ทีมไม่ดีมาก่อนแล้วก็มาอยู่ทีม X Hunter ซึ่ง เป้าหมายของเขาก็คงก็คงชัดเจนอยู่เสมอก็คือเป็นเป็นนักแข่งก็คือเป็น number one อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มาปรับใช้ในชีวิตจริงก็คือเรา มีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของ การแสดงหรือว่าในเรื่องของการบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราควรตั้ง goal short term long term อะไรอย่างเงี้ยควรควรที่จะ เอามาปรับใช้ในตัวละครของคิมแล้วก็ชีวิตจริงของผม
ครับของผมก็ สำหรับตัวเคนตะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนสะท้อนตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงครับเพราะว่า อย่างที่พี่ฉอดพี่เอสได้บอกไปตอนแรกว่า ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันสร้างมาจากตัวนักแสดงจริงๆที่แบบว่าควบคู่กันไป ก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้มองมองกระจกอีกบานหนึ่งที่ได้แสดงตัวตนของเราออกมาว่าจริงๆแล้วเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้นะแบบ หรือว่านิสัยที่เราแบบไม่เคยรู้ว่าตัวเองหรือว่าไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นยังไงครับก็ได้รู้แบบได้เรียนรู้จากตัวละคร
ครับ
ครับ เนี่ย
โอ้ sorry ครับ sorry ครับกล้ามใหญ่ไปหน่อยครับผม
โอ้ยโห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาแล้ว
เมื่อกี้เห็นเพื่อนๆดูดึงเศร้าผมดึงขึ้นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีครับ อ่ะ โอเคครับ
อี พี สุดท้าย
อี พี สุดท้ายแล้วเออสำหรับผมครับก็จริงๆก็เหมือนที่เพื่อนๆได้พูดไปนะครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันแล้วก็แต่ว่า ต้องบอกว่าผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ ได้ร่วมในร่วมผจญภัยไปกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับกับพี่เอสพี่ฉอดกับทีมงานทุกคนนะครับก็รู้สึก ผมได้พูดตลอดเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เข้ามาในโปรเจกต์เนี้ยคือผมก็ ผม happy ในวันแรกแล้วก็จนกระทั่งวันนี้แม้ว่ามันจะจบลงผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเศร้าใจอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่แรก ผมรู้สึกว่าไอ้ความสุขที่ผมเก็บมาสองปีกว่าๆสองปีครึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ worth it มันคุ้มค่าแล้วครับผมก็เลยว่าผม happy ดีครับ
ส่วนท็อปก็ น่าจะรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกๆคนนะครับเพราะว่าพวกเราก็อยู่กับโปรเจกต์นี้มา สองถึงสาม ปีแล้วอะไรเงี้ยก็คือเหมือนพวกเราอยู่กันตั้งแต่ Boy Journey หนึ่ง เอ่อมามามาตั้งแต่แบบร่วมกัน cast อะไรเงี้ยครับคือรู้จักกันตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยคือวันนี้มันเป็น อี พี สุดท้ายก็จริงแต่ว่าพวกเราก็คือ ก็ยังคงเป็น Pit Babe อะครับเพราะว่า พวกเราก็คงมีความทรงจำความทรงจำที่แบบทำร่วมกัน ก็ ถ้ามันนานไปแล้วพวกเราก็แบบจะคิดถึงตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เล่นตัวละครนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็ทุกคนก็มีเรื่องที่ต้องไปเล่นแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงพวกเราก็คือ Pit Babe ครับ อย่า อย่า
ตัวละครก็ได้ค่ะ
ครับตัวละครนะครับของตัวท็อปโซนิกก็คือแรกๆอ่ะก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของท็อปเลยอะไรเงี้ยอยู่เอ่อที่เป็นเรื่องแรกในวงการบันเทิงก็ครั้งแรกท็อปก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องเล่นหรือว่าแสดงยังไงแรกๆคือท็อปเป็นคนที่แบบตื่นเต้นง่ายอะไรเงี้ยก็คือพูดโลกพูดลนแบบพูดเร็วในบทในซีนอะไรเงี้ยครับคือหลังๆก็พอมาซีซั่นสองก็แบบมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นครับผม <laughs> ก็คือมีการแบบพูดช้าลงบ้างครับก็มีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแบบประสบการณ์เราก็มีมากขึ้นจากตอนแรกอะไรเงี้ยครับ
ไมเคิลครับ บทนอตก็ผมก็เป็นบทหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ ผมคิดว่า นอตด้วยความที่นิสัยนอตมันเป็นคนแบบมีความเป็นเด็ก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 อะครับแบบว่าผมว่าการที่ผมได้อยู่กับ character นี้มันทำให้ผมได้กลับไปเป็นเด็ก อีกครั้งแล้วมันแล้วคือผมรู้สึกว่าการเป็นเด็กมันมีความสุขได้ง่าย มันทำให้ผมยิ้มง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาที่เราอยู่ในบทนี้ระยะเวลาสองปีกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่มีความสุขได้มากขึ้นได้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณบทนอตที่ทำให้ผมได้สัมผัส ความความเอ๋อความบ้องอะไรเงี้ยอีกอีกอะไรเงี้ยครับมันก็ดีครับ
ค่ะ
มิวด้วยไหม
อ่ะไปต้องรีมิว พวกแก๊งไม่มีคู่
ครับ ไม่มีคู่ แต่ก็มีหัวใจนะครับ
แม่แซวแรงอ่ะ
อันน่ะเดี๋ยวจะพยายามหาคู่
ครับก็ วันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของ Pit Babe นะครับก็ ผมว่างานเลี้ยงมันก็มีวันเลิกลาแหละ ก็ ก็อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ให้ดีที่สุดแล้วกันแล้วก็ ผมคิดว่าทุกคนก็เติบโตไปอย่างที่พี่ๆทุกคนพูดแล้วผมว่า ทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์กับตัวเราแล้วก็ผมว่ามันดีที่สุดกับพวกเราเลยที่เราได้อยู่ในโปรเจกต์นี้
อ่ะครับก็รู้สึกเอ่อภูมิใจมากกว่าภูมิใจมากกว่าที่ได้เล่นตัวบทดีนี้ซึ่งต้องบอกว่าการที่เราได้เล่นบทดีแล้วก็อยู่ในแก๊ง Pit Babe เนี่ยก็มีความรู้สึกดีใจถามว่าปลื้มมากไหมปลื้มมากที่ได้เรียนรู้จากหลายๆคนเพราะแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยต่างกันเราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเราเครียดด้วยกันเรามีความสุขด้วยกันเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความใจหายแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่ามันอาจจะอยู่ในฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์ในมุมในในมุมในมุมใน memory ความทรงจำดีๆของเราอะ
โอ้ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์
ความจุเท่าไหร่ฮาร์ดดิสก์ความจุเท่าไหร่
ยู เอส บี
ครับ
แปดพอ
แปดกิก
แปดกิกพอ
ฮาร์ดแวร์
อ่ะ
ครับ อ่ามิวก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Pit Babe คือสำหรับมิวเนี่ย Pit Babe ไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องหนึ่งครับเหมือน Pit Babe ให้ทั้งพี่น้อง เหมือนด้วยความที่มิวเป็นลูกคนเดียวด้วยแหละแล้วพอมิวมาอยู่ท่ามกลางพี่ๆน้องๆทั้งสิบสองคน ก็เหมือนได้เจอครอบครัวใหม่ที่มีความสุขมากครับ ครับผม ตัวละครวิลลี่เหรอครับ อืมผมรู้สึกว่าตัวละครวิลลี่นี่ให้
ให้ความกล้ากับมิว ใช่ครับ เพราะผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีความกล้ามากเท่าตัวเขาอะครับ เหมือนพอได้ได้มาอยู่กับเขาก็รู้สึกว่า เหมือนหา หามุมนี้เพิ่มให้ตัวเองได้ครับผม ครับผม
ก็ ตัวละครดีนสอนให้ลีรู้จักคำว่าหนักแน่นกับเป้าหมาย คือมองว่าคือคือคือซีซั่นแรกกับซีซั่นสองมันมีความแบบ เป้าหมายต่างกันอย่างซีซั่นสองเนี่ยเป้าหมายก็คือต้องหนักหนักแน่นกับสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็อย่างซีซั่นแรกก็คงให้ข้อคิดตรงที่ว่าแคร์คนรอบข้างให้มากขึ้น ไม่ใช่แคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า ครับ
นี่ตัวละครให้แล้ว
โอ้โห
นี่ตัวละครให้แล้วนะ
เอาก็มันจริงๆอ่ะ
อย่าแซวดีอย่าแซวดี
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อาวินเนอร์
ครับของวินเนอร์ผมว่าไม่มีครับผมพูดเล่น ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมว่าตัวละครวินเนอร์ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันก็เป็น เด็กคนหนึ่งที่มันใช้ชีวิตแบบโลดโผนแล้วกัน แต่มันก็ไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันให้กับผมก็คือ โดย base ผมแล้วผมไม่ได้เป็นคนร่าเริงอย่างนั้นผมไม่ได้เป็นคนดีด ผมไม่ได้เป็นคนมี energy มากๆเลย ก็ขอบคุณวินเนอร์มากๆที่ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมแล้วกันจากเด็กที่ เคยเกือบจะแบบ จุดดิ่งของชีวิต ก็ รู้สึกมันก็มาเพิ่มสีสันให้กับชีวิตมากๆครับ ครับ
อ้าว
ครับเหลืออีกคนนึงครับ
เหลือป่าเอส
ป่าครับ
ป่าโทนี่
คุณโทนี่
ตัวละครนี้ให้อะไรกับคุณครับ
ตัวละครนี้
นี่คือตกตายละ โทนี่เหรอ โทนี่จะให้อะไรใครได้ โทนี่เหรอ สำหรับพี่อ่ะโทนี่เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้แบบ มีแง่มุมมองอะไรที่มันดีๆ หรือเป็นประโยชน์เนาะแต่ว่า <laughs> มันมันไม่ได้มีในมุมนั้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็นแบบ เป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่างของเรื่องราวละกัน เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่โทนี่ให้แต่ว่า สำหรับพี่อ่ะ โทนี่ทำให้ โอเคโอเคโอเคก็โทนี่โทนี่ทำให้พี่ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้ง
วัน นี้จะรอดกันไหมวะ
ครับ ก็ก็ได้กลับมาทำอะไรที่เคยทำอีกครั้งหนึ่งทั้งที่คิดว่าแบบ คง คงไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่สำคัญ Pit Babe คงทำให้ ทำให้พี่รู้สึกว่า พี่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เราได้เรียนรู้ ความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งอะ พี่อาจจะมีแค่ ครอบครัว เพื่อนร่วมงานในออฟฟิศอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ ดีครับ
ฮึบฮึบ ฮึบจบเถอะ
พี่เตอร์เชิญ
อ้าว
มาแล้วก็ไม่บอกนี่ว่ายังไม่มา
ปีเตอร์ครับ
พี่เตอร์ปลอมตัว
สวัสดีครับปีเตอร์มาปลอม
เชิญค่ะ
มาเลยครับ
ทำไมดีครับ
ช่วงช่วงนี้ต้องปลอมตัวค่ะ
ครับ
ครับผม
กับความสำเร็จของซีซั่นเลยมีอะไรอยากแบบบอก คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆเลย
บอกโอ้โห <laughs> บอกเอ่อ บอกงี้ก็ได้ครับ คือ ผมผมโชคดีที่มีโอกาสได้ทำซีรีส์วายเรื่องแรก กับ กับคนที่เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีมีความตั้งใจกับมันมากๆ อย่างพี่พี่ฉอดหรือหรือทั้งทีมเนี่ยครับ โดยการที่ผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนนี่แหละ ในการทำทำซีรีส์วายเพราะผมก็ไม่เคยทำเนี่ยครับ แล้วก็ เป็นประสบการณ์หลาย ๆ อย่างเลยครับ รวมถึง เรียนรู้เรื่องการทำซีรีส์วายเรียนรู้การทำกับนักแสดงใหม่ ๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ คิด ไปกับ ไปกับ ไปกับทีมว่าเอ๊ะมันจะเป็นทางไหนดีเงี้ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็ มีโอกาสได้ทำซีนรถด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็น เป็น ใช่ไหมอยู่ๆใครจะให้คนมาทำอยู่ๆให้ผู้กำกับมาทำหนังรถแข่งได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ไม่ง่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสให้ให้โอกาสผมได้ทำ หลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำเลย แล้วก็สนุกมากครับ
แต่นี้ก็พร้อมที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำ
กำลังเป็นอย่างนั้นอยู่
ทำอยู่
กำลังอยู่กำลังผีอยู่ครับ ครับ
พี่หลอดค่ะบอกน้องๆหน่อยความตั้งใจของเรามีอะไรอยาก
ช็อตนี้แหละแม่ช็อตนี้แหละ
ช็อตตรงกลางครับ
สุดท้ายก่อนที่จะให้ spoil
เอาแล้ว
จุด
นี้แหละ
ทำไมต้องเป็นพี่ล่ะ
ทุกคนเตรียมฮึบ
ไม่เอาดิ อะไรนะคะคำคำถามคืออะไรนะคะ
มีอะไรอยากบอกน้องๆไหมคะ
มีอะไรอยากบอกเหรอคะ
คำถามปลายเปิด
ฮะ
คำถามปลายเปิด
เปิดก๊อก
ก็แปลกดีค่ะ ที่ไม่เคยคิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งจะมีแบบ ลูกชายตัวโตๆทีเดียวถึงสิบสามคน แบบนี้ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา ก็ ครบรส มีทุกอย่างนะ มีโกรธมีโมโห <laughs> มีห้องเย็นมีด่ากัน มีซาบซึ้งน้ำตาไหลประทับใจชื่นชมพวกมันมีแบบครบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ในในช่วงวัยหนึ่งซึ่งเราอาจจะทำอะไรมาเยอะมาก จนจนคิดว่าแบบ เออทำมาหมดแล้วอะไม่น่าจะมีอะไรที่ที่อยากจะทำอีกอะไรเงี้ย แล้วอยู่วันหนึ่งก็
ฮึบ
ค่ะ จบ
จำหมดเลย
จำจำจำง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมอยู่วันหนึ่งก็มีมีโอกาสค่ะที่ได้มาเจอกับ เอ่อสิ่งเหล่านี้แล้วก็งานใหม่ๆที่ตื่นเต้น Pit Babe เป็นอะไรที่พวกเราตื่นเต้นมากเพราะว่าซีรีส์วายเรื่องแรกใช่แล้วซีรีส์รถแข่งเรื่องแรก เอ่อได้ทำงานกับ พวกนี้เป็นเรื่องแรกทำงานกับพี่เตอร์มันเป็นอะไรที่แบบแรกๆไปหมดเลยจนทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วเรายังไม่แก่เว้ย <laughs> เรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบลุกขึ้นแบบรู้สึกแบบมีชีวิตชีวากับชีวิตมากขึ้นถ้าเกิดบอกว่าใจพูดอะไรกับไอ้พวกนี้ก็ ก็ต้องบอกว่าเออพวกแกเก่งมาก
เดี๋ยวมันจะดีกว่า
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
จำไว้นะ
จำไว้นะพูดแล้วนะ
ค่ะ
spoil กันหน่อยแล้วกัน อี พี สุดท้าย
spoil อี พี สุดท้ายพี่เอแล้วกันค่ะ
เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
เอ่อ happy ending ครับ
ก็คืออมยิ้ม
ให้มันรู้ๆกันไปเลยและ
คือ
และ happy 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 ไม่ใช่ happy เฉยๆ
คือ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของของการสร้างซีรีส์อะครับมันก็คงเป็นเรื่องของ สร้างสรรค์งานให้ ให้ทุกในตอนสุดท้ายของ Pit Babe สิ่งที่เราอยากจะมอบให้ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่แบบติดตามพวกน้องๆมาตลอดแบบเกือบสามปีอะไรเงี้ยที่ว่า อันนี้คือของขวัญจากพวกเรา มันก็จะมีมีซีนที่มัน มันไม่ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้ชมในโรงหนังวันนี้เป็นเป็นคนกลุ่มแรกนะครับมีความสุขรวมไปถึงแบบ ทุกๆคนที่จะได้ชมในคืนนี้ นะครับก็ พี่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีนนั้นมันคือความสุขที่ทุกๆตัวละครเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนที่เรากำลังถ่ายทำกันมาแล้วพี่คิดว่ามันมันจบแบบอื่นไม่ได้แล้ว ครับ
ทุกคนได้รู้ว่า happy
<laughs> สบายใจแล้วนะคะ
นอกจากนี้เดี๋ยวน้องๆแต่ละคนก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้ได้ติดตามกันด้วย
ค่ะ
อ้าวถามแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่
ถามแบบนี้เดี๋ยวมันบีบคอพี่
ไม่ที่ที่ที่แน่ๆที่แน่ๆเดี๋ยววันศุกร์หน้าค่ะก็จะมีทีมหนึ่งที่เป็นแบบฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
ออกสตาร์ทอีกครั้ง
ก็จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็สิงสาราตายก็จะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวในปีหน้าตอนนี้เราก็ยังกำลังทำงานของปีหน้ากันอยู่ก็เดี๋ยวก็คงจะรู้กันว่าปีหน้ามีอะไรบ้าง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ